คู่ต่อไป จะเป็นการพายในคู่ที่5ของยาวใหญ่ ย้อนยุค คู่นี้จะเป็นเจ้าแม่สายฟ้าจะพายในร่องน้ำแดง เจอกับพร หลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์กฟผ.ร่องน้ำน้ำเงินครับ
เจ้าแ
เจ้าแม่เจอหลวงพ่อ
ม่สายฟ้าเมื่อเช้าเป็นคู่พิเศษ
ครับ
เอาชนะท่าล้อมาได้อย่างไม่ยากเย็น
เห็นใจเท่าไหร่นัก
เที่ยวนี้เจ้าแม่สายฟ้าก็จะพายล่องน้ำเดิมอีกแล้วครับท่าน
ครับ
ก็ล่องน้ำแดงด้านทิศตะวันออกฝั่งผู้บรรยายฝั่งอำเภอภูเพียงส่วนตรงข้ามกันนั้นล่องน้ำน้ำเงินทิศตะวันตกฝั่งอำเภอเมืองจะเป็นหน้าที่ของพรหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์กฟผ.เอาละครับมาดูกันที่ว่าล่องน้ำแดงจาก บ้านบุญยืนอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านอายุเรือ39 ปีนี่เรือเก่าเรือแก่ขุดตั้งแต่ปี 2529 อดีตเจ้าคณะอำเภอเวียงสาแล้วครับวัดบุญยืน นายไม้ตะเคียนจากบ้านน้ำปูนแม่จริมอำเภอแม่จริมจังหวัดน่านนำไม้ตะเคียนมาจากป่านี้นะฮะมาขุดกันเมื่อปี 2529 แม่ตามภูมิประวัติแล้วเป็นแชมป์โลกพระราชทานร9แชมป์ถ้วยพระราชทานรัชกาลที่ 9 นัดปิดนัดเปิดสนามเป็นหมดครับหลายๆพศหลายๆยุคหลายสมัยเดี๋ยวจะค่อยๆเรือยังแข่งอีกหลายเที่ยวเดี๋ยวจะนำมาเรียนให้เพื่อเป็นเกียรติประวัติของพี่น้องชาวจังหวัดน่านส่วนคู่ต่อกรนั้นในร่องน้ำ น้ำเงินนะพี่ออดพรหลวงพ่อเจ็ด กษัตริย์ ยาวหน่อยนะ หลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์ดูเหนือตามใบ เชิญเรือนะครับ
ครับ
จากบ้านดูเหนือตำบลดูใต้อำเภอเมืองน่านจังหวัดน่าน น้องเขาบอกว่าเติมให้ด้วยเป็นดูเหนือพัฒนานะ จาก หลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์ดูเหนือพัฒนา ดูเหนือพัฒนาครับเพราะในสูติบัตรตารางไม่มีคำว่าพัฒนาก็เดี๋ยวเติมให้ครับเติมให้ครับไม่มีเป็นปัญหานะบอกสังกัดแล้วผู้ชมทางบ้านจะได้รับทราบข้อมูลเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยวันนี้สายเลือดน่านเรือน่านไม้กับไม้ที่นำมาขุดเป็นไม้จังหวัดน่านคนพายคนน่าน ช่างก็ช่างน่าน แล้วใครจะเอาหัวเรือเข้าสู่เส้นชัยก่อนกันโดยระยะทาง550 เมตร
เทียบ ทุนแล้ว
ครับก็ถือว่าคู่นี้ อีกคู่ครับพี่น้องครับอยู่ในบรรยากาศก็เรือยาวใหญ่ นะครับศึกจังหวัดน่านครับถ่ายทะเบียนบ้านไทยเอกสารมาเล่นกันทีเดียวล่องน้ำแดงครับแต่ว่าบอกว่าในนามของเรือดีมีคำหน้าว่าเจ้าแม่สายฟ้าครับเจ้าแม่สายฟ้าแล้วเจอกับเรือพระเรือหลวงพ่อวันนี้ ดูที่ว่าวันนี้ไม่ใช่วันพระจะเก่งเหมือนพระหรือไม่
โอ้โห
เข้าเที ยบทุ่นแล้ว
เหลือหัวโอ้หางวันคู่นี้เอกลักษณ์น่านสายฟ้านั่นช่างแกะสลักคือคุณประเสริฐวงศรีลมครูภูมิปัญญาท้องถิ่น
ครับผม
จากบ้านป่ากล้วยเวียงสาจังหวัดน่าน
ใช่ถูกต้อง
พยายามบอกให้ครบถ้วน
ส่วน รายละเอียดเล็กน้อยครับก็เพราะเรือมันจะเข้าอยู่แล้ว
ครับ ครับเราก็พยายามตอนเรือยังไม่ออกก็ใส่ขึ้นไปเรื่อย
ก็ถือ ครับและคู่ต่อไปเกียรตัวครับไม่ว่าจะเป็นแม่ของเอกนาวาครับเรือแสงภูมิยักษ์นะครับเรือดีจากนครปฐมครับเรือ ในนามของแม่โขงเอกนาวาเรือสิทธิภพแห่งครับจากนู่นแหละครับพี่ออดนครปฐมเจอกับเรือสุโขทัยครับเรือกรุงเก่า
ใช่
เอาละครับไม่รู้ว่าตอนนี้ เรือเรามองบนต้นทุนนั้นกำลังจบไปพายลงได้ ทั้งคู่ครับเพราะว่ามันปล่อยยากครับพี่น้องครับ คู่ต่อไปให้เสียบเลยนะครับคู่ต่อไปให้เสียบเลยวันนี้ เราประมาณเที่ยงครึ่งเราได้
ห้าเที่ยว
ว้าย
ห้าเที่ยวกันนี่
หาเที่ยวเอง
ครับก็ให้
ว้าย หัตถการเนี่ย
โสโมทีสิงห์สวัย นะขึ้นไปเลยครับเทพ วชิระมงคลออกมาแล้ว
เหลวทันใจไวทันตาประกาศช้าไปนิดก็ไม่ว่ากันเอาละเว้ยขณะนี้เหลือคู่นี้ออกมาจากจุดสตาร์ทประมาณ10ใบพายแล้ว10ใบพาย14ใบพาย15ใบพายเอาละเว้ยในช่วงยาวเสาลึกๆช่วงยาวเสาลึกๆในลำแม่น้ำตาตอนนี้น้ำแรงด้วยน้ำแรงด้วยอย่างนี้ฝีพายว่าค่อยยังชั่วหน่อยเพราะน้ำมันช่วยได้น้ำมันช่วยได้แต่จะช่วยให้ใครเอาตัวหัวเข้าเส้นชัยก่อนกันก็ยังไม่รู้ดูว่าแม่สายฟ้าก็ไม่ธรรมดาแม่สายฟ้าเก่าขอหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์ไล่มาแล้ว
ว่าแล้วดูที่ว่าเจ้าแม่สายฟ้าดูที่ว่าเที่ยวนี้จะฟ้าแหลงเหมือนเมื่อคืนหรือไม่ดูที่ว่าแต่ว่าร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงินหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์ดูที่ว่าหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์จะไล่บทไล่บีไล่ขยี้ไล่กอดคอไล่กอดคอได้ไม่ได้ไหนเมื่อหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์เสียท้ายเล็กน้อยเริ่มตั้งหลักตั้งลำได้แล้วก็ผายเบ้าผายบีขยี้ขยี้ขยี้มาแล้ว
เอาละครับถ้าขยี้แบบนี้ได้เหตุและผลกับไอ้คู่นี้ไอ้คู่นี้ยังเดาไม่ถูกยังบอกไม่ได้ยังบอกไม่ได้ว่าใครจะเข้าเส้นชัยระหว่างเจ้าแม่สายฟ้าร่องน้ำแดงเจ้าแม่สายฟ้าร่องน้ำแดงฉีกหนีมาก่อนฉีกหนีมาก่อนหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์เจ็ดกษัตริย์กฟผเจ็ดกษัตริย์กฟผได้เพียงว่าได้เพียงว่าทัน
โอ้ แล้ว60 เมตรสุดท้ายเอาแล้วทันไม่ทันไม่รู้แต่สู้กันที่ว่าลืมตายครับร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงใส่มาดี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 พรวดเข้าเส้น
ใช่
เรียบร้อย
ครับกรรมการวุฒิทรงเกตไม่ รอช้าครับ ยกธงให้กับเรือที่อยู่ร่องน้ำแดง เจ้าแม่สายฟ้าเป็นเรือชนะประเทศเที่ยวนี้ครับ
ครับเดี๋ยวจะได้พบกับ ทีมเยาวชนของจังหวัดน่านไอ้หนูเรียกเรือเลยคู่ที่